อ๋อไม่ถึง
อ๋อไม่
เกือบเฉียดอยู่เหมือนกันตอนนั้นหนักประมาณ86
86
ครับตอนนี้เหลือ 73
อืม
ก็ใช้เวลาประมาณ 4 เดือนนะครับ
เก่ง ครับผมก็ลงเยอะมากนะ
ลงเยอะมาก
แสดงว่าเห็นผลเลยใช่ไหมฮะ
เห็นผลเลยครับเพื่อนๆทักเลยครับจากทักว่าบวมตอนนี้ก็เริ่มทักว่าผอมลงแล้ว
ครับ ตอนนี้พักว่าล่ำแล้ว นะฮะแล้วก็หลังจากที่เอาลงแล้วก็เดี๋ยวก็เริ่มบิวอัพกล้ามเนื้อกันได้ต่อ
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะนะครับอ่ะเราได้เห็นกันแล้วนะครับว่ามันได้ผลจริงๆนะครับทั้งในเรื่องของการที่จะลดก็ได้หรือว่าจะเพิ่มก็ได้นะฮะเพิ่มนี่คือเพิ่มกล้ามเนื้อลดนี่คือลดไขมันนั่นเองนะครับก็ อยากรู้อยากใช้บริการเหล่านี้นะครับทั้งในเรื่องของรูปร่างหรือเรื่องของผิวพรรณเดี๋ยวลองสอบถามกับทางเจ้าหน้าที่ของทาง Men's Care ได้วันนี้คอยให้บริการกันอยู่เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าตอนนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับทุกคนที่ร่วมพูดคุยกันรวมทั้งสามแขกรับเชิญของเราด้วยน้องแตงนะครับแล้วก็คุณเอแล้วก็พี่ปิ๊บด้วยนะครับผม เต้นด้วยนะครับมาหมดเลยฮะมาเลย แตงโมด้วยไหมฮะ มาร่วมงานกันเยอะแยะเลยเก็บหมดไหมฮะเนี่ยเดี๋ยวต้องพาโนรามาฮะ ลองสอบถามดูได้ไม่ได้มีแค่2บริการนี้เท่านั้นนะครับมีอีกเยอะมากนะครับสำหรับ Men's Care นะครับลองเข้าไปสอบถามโปรแกรมต่างๆได้นะครับแล้วแต่ไลฟ์สไตล์ของเราแล้วก็ดูซิว่าเรามีความต้องการหรือว่าให้ทางเจ้าหน้าที่หรือว่าทางทีมงานเนี่ยช่วยลองดูแลก็ได้ว่าเราน่าจะเหมาะกับคอร์สไหนแบบไหนกันนะครับกับ Men's Care ทางด้านในตรงนี้นะฮะ อยากดูดีแบบแต่ละคนที่อยู่บนเวทีก็เห็นไหมนอกจากออกกำลังกายดูแลกันแบบที่เราทราบกันอยู่แล้วเดี๋ยวนี้เรามีตัวช่วยกันเยอะแยะแล้วด้วย นะครับ เรียบร้อยขอเสียงปรบมือสักครั้งหนึ่งนะครับ ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ ครับผมขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้นะครับแล้วก็สนับสนุนทั้ง Men's Care แล้วก็ Marie France Bodyline นะครับขอบคุณ Marie France Bodyline แล้วก็ Central World ด้วยนะครับสำหรับ การสนับสนุนที่ทำให้เกิดงานวันนี้ขึ้นนะฮะแล้วก็ฝากบอกต่อกันไปด้วยนะครับถึง Men's Care ว่าจากนี้เรามีสถานที่แห่งนี้สำหรับคุณผู้ชายแล้วด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็เปลี่ยนความเชื่อได้แล้วนะครับที่บอกว่าผู้ชายไม่เป็นไรหรอกยังไงก็ได้ไม่ต้องดูแลตัวเองเดี๋ยวนี้หัวจรดเท้าเราก็สามารถดูดีได้แล้วก็แน่นอนนะครับเรายืนอยู่ข้างๆผู้หญิงสวยๆตัวเราเองก็ควรจะต้องดูดีด้วยอยู่ข้างๆกันด้วยเช่นกันนะครับก็ฝาก Men's Care กันไว้ด้วยสำหรับสถาบันแห่งนี้นะครับวันนี้นะครับผมปูนาถคุณพลินก็คงจะหมดหน้าที่แต่เพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับหรือว่าถ้าหากว่าผ่านไปผ่านมาเราอาจจะเจอกันที่ Men's Care ก็ได้ขอบคุณครับสวัสดีทุกคนครับ
โอนุชิตก็ไม่มา ฟ้องนะฟ้องนะโอนุชิต